สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Assassin's Creed Brotherhood part ที่ 3 แล้วนะครับ งั้นไปเริ่มกันเลยต่อจาก part ที่ 2 นะครับกูแจ็คน้อย เข้าไปเลย อย่ามัวรีรอ เดี๋ยวไม่ได้อะไรเล่นไป ว่างๆก็เล่นไป ว่างๆครับ ไม่มีอะไรทำเล่นไปสนุกดี สบายใจ สบายบือ สบือผายครับ โอ้โหเฮ้ยสร้างครับ สร้าง โอ้โห สร้าง เมื่อเท่าไหร่เนี่ย January 1500 ก็มกรา1500นั่นแหละครับ
And then Minerva talked about the sun. Told of a disaster that occurred long ago and another that is coming.
แม่ คุยกันอยู่ครับ เกี่ยวกับไปหา เมื่อนานมาแล้ว
Sometime far in the future, vero?
ถาม
Then we need not worry about it.
ห่างไกล
See,
กว่าจะถึงอนาคต
perhaps our work is finished.
ฉันทำงานเสร็จแล้ว
Would that be so bad?
ทำได้ไม่เร็ว ขี่ม้าไม่มีกดชิมนะครับ โอ้โห ฮิฮิฮิเลย ขำทำไม
We upgraded the arsenal while you were away.
คุณต้องปรับปรุงตัวนะครับ
Ah, and it is not customary for you to fire cannonballs at visitors. My apologies. We only installed them a few days ago.
อะไรสักอย่างเลย อ่านไม่ออก
My men are still being trained in their use.
งงแตกกะละมังคัชชามิ ไม่เป็นไรครับผม โอ้ ถ้าจะว่าก็ไปบอกใน YouTube กันเลยนะครับ ลุยกันไป ลุยกันไป อย่ายอมแพ้ ขี่ม้าแล้วไม่ทันใจโจเลยว่ะ แม่ง ช้าเฉยอึดอัด เราวิ่งนี่ แรงกว่าม้าอีก ไปครับ ทางนี้ผมรู้ว่าต้องไปตรงไหนไง ผมเลยมาริโอมาได้ ไม่งั้นต้องรอมันครับ รำคาญชิบ มาริโอมันช้า เข้าประตูสู่อาณาจักร บ้านเกิดของ นะครับ SEO Auditor บ้านเกิดนะครับ
Welcome back.
นี่ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ
Ezio!
SEO
Look, it's Ezio!
SEO
Let me see!
มองเขาสิ นั่น SEO
Buongiorno. It's good to be home.
Salve, Mario! Just look at the two of them.
วันนี้เป็นวันดี บิจิออน
This place just keeps getting better.
สาอะไรวะ บิจิออน บิจิออน เหี้ยอะไรไม่รู้
Thanks to you.
ขอบคุณ ลงจากม้ากัน นั่น สวยมากครับ
Brother!
นี่ น้องสาวครับ
Claudia.
คลาวเดีย
It is good to be home. How is Mother?
เป็นไงบ้าง สบายดีไหม แล้วแม่ล่ะ
She's fine. I heard you were returning, but I'm glad to see it with my own eyes.
หล่อนสบายดี
The Contessa of Forli is here to welcome.
เขาคงตกใจที่คุณได้กลับมา
You were so famous.
ยินดีต้อนรับนะ
Caterina.
คุณมีชื่อเสียงมากในนี้ คาเตอรีน่าล่ะ
Is the Spaniard truly
เขาเสร็จแล้ว เขาได้ จัดการสังหารคนไปแล้ว
Gather the others for Mario's study tonight. I'll explain Everything there.
ฉันจะเรียนกับมาริโอคืน นี้
Steel yourself, Ezio. They will have many questions.
รีบไปกันเถอะ ฉันมีคำถามอีกมากมาย
Claudia, you're the Contessa. I look forward to seeing her this evening.
มาแล้วครับ ราชวาร์ปคราวเดียออดิเตอร์ อย่าตามมันไป อย่าหลงกลนะครับ เราต้องไปตาม เนี่ยครับ มันมีบอกไว้อยู่ ไปตามที่มันเป็นลูกศร เอ๊ะ ตกใจเลยนะครับ ในแผนที่ดูเอา ข้างล่างด้าน ไหนวะ ด้านขวามือครับ มันมีบอกอยู่ นะครับ คือ
The men in this town are no better than little.
อีเนี่ย กดตีทอล์กแม่งเลย
Need some help.
ให้ฉันช่วยไหม
So many flowers.
หวัดดี
Your husband must be very lucky.
มีดอกไม้เยอะแปลว่า โชคดีมากๆเลยนะ
I am the lucky I have you here to aid me.
ฉันโชคดีเป็นอันดับหนึ่ง
Let me see what I can do.
โอ้โห มองมาที่ฉัน เขิน
Back there, I may have given you the wrong impression.
กลับมาแล้วเหรอ
Oh?
I have no husband. The flowers are for a party.
ฉันจะเอาดอกไม้ไปทำปาร์ตี้ในวันนี้
Am I invited?
To Claudia Auditori's birthday party in the villa.
คาวเดีย ออดิเตอร์
You are willing to play a game.
วันเกิดคาว เดียครับ
I guess I have class to accompany me.
มีปาร์ตี้ อ้าว เขาเลยให้ฉันช่วย
What makes you think I have class?
เสียงหน่อยครับ
I could tell the moment I saw you. No one in this town walks with such bearing. I'm certain Ezio Auditore himself would be impressed.
อะไรครับเนี่ย แปลไม่ออกเลย งงแตกกันละมังคัจฉามิ สวดมนต์ขอพรให้พระคุ้มครอง
What do you know of Ezio?
จะหยุดทำป้าแกเหรอ คุณ รู้จัก ACO ไหม
Claudia thinks the world of him, but he rarely visits her. From what I gather, he's distant.
คราวเดีย ได้บอกคนอื่นๆแม่งไปบอกชาวบ้านทั่ว
She is right. I have been.
อะไรไม่รู้ครับ งงแตกอยู่
You?
เฮ้ย
The party was intended to be a surprise.
หยุดทำป้าอะไรเนี่ย
Promise you will not tell Claudia.
ขึ้นไป ต้องให้คอย
What will you do to keep me quiet?
I am sure I can think of several things.
ที่นี่เงียบไหม สงบสุขดีไหม ชัวร์
I'll be waiting to hear them when we get there.
ไม่มีใครมาบุกหรอก เขารอฉันเลย อะไรรอเนี่ยนะครับ ฟิงมาแล้วครับ ปึก โอ้โห วาง ดอกไม้นี่ หลากสี ดีจริงๆ
Now about earning my silence.
ทำไมไซเลน แปลว่าอะไร
I have something in mind. There is one condition.
ฉันมีความสุขเป็นบางครั้ง
Anything.
You must wait until tomorrow.
It pleases you.
วันพรุ่ง นี้อะไรมันเนี่ย
I will not stand in your way.
It will be worth the wait, Ezio.
ครับ อันนี้ออก
Trust me.
ฉันรอ ACO อะไรสักอย่างน่ะ รอมาเฟสทูริงไง มา เดินไป ฟ้าบชแวบแวบแวบวิ่งแบบเร็วครับคือกด W คือไปข้างหน้าใช่ไหมล่ะครับก็กด Shift คือวิ่งเร็วแล้วก็กด Space Bar ไปอีกทีนี้กลายเป็น free run เลยครับแรงแรงแรง แรงจนจำไม่ได้ เฮ้ยโอ้โห นี่ครับ ไอเนี่ยแหละครับเดี๋ยวเราก็ต้องเจอกับมัน ปุ่ม แต่พอกด E เป็น Eagle Mode Eagle Version ครับมันจะเรืองแสงแปลว่าตัวสำคัญเลยเนี่ย ด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์เลยไม่รู้ปิดหน้าทำป้าแก ดี วันนี้มันไฟไว้ ขอสักดอกเถอะ ไอ้นี่ ลายแรกโชะเลย สะใจโจรโอ้โหหน้าแหกเลยทีเดียว โอ้หน้าแหกอย่างนี้เก็บตังค์ก่อน เฮ้ยทำไรอ่ะเฮ้ย มันทำไรอ่ะ โอ้นิสัยขโมยตังค์ครับ <laughs> น่าจะใช่ เราอยู่นี่ห้าม ฆ่าคนเกิน3 ครั้งนะครับแพ้แน่ ติดคุกมั้งครับ ไอ้นี่อ่ะ โอ้ย ฆ่าทีเดียว2มองเทงเลย ว่าแล้วฆ่าครบ3ตายเลย จบเกมเลยครับ ไม่เป็นไรนี่คือการให้ดู โอ้ยย้อนมิติชักแวบแวบ ย้อนมิติครับ กลับมาที่เดิมครับ ก็ไปตรง นั้น part นี้ก็ จบแค่นี้ครับ เดี๋ยว part ต่อไปไม่มีอะไรให้เล่นครับ โอ้โหแม่งเออชิบหาย วิ่งเล่นก่อน กูชอบ เรื่องนี้ชอบ วิ่งเล่นครับหนุกดี กระโดดบ้านไม่มีรั้วให้วิ่งเล่นครับ ต้องมาเล่นที่นี่ มาเดี๋ยวดูจะกระโดดขึ้นให้เลย นี่เขาเรียกว่ากลยุทธ์เราวิธีโอ้ มองเลยนั่น ขึ้นได้แล้วครับ เฮ้ย ฟ้าบฟ้าบ ฟ้าบขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป นั่นแหละดีมากดีมาก อึบอึบดีมากอึบนั่นขึ้นไปยักย้ายเต็ม โอ้พระเจ้าขึ้นไม่ได้ เฮ้ยบันได โอ้ย โอ้ยขึ้นทางนี้ ไปทางไหนดีวะโอ้ยกระโดดเล่นมั่ง ไม่มีอะไรทำครับ ท่านผู้ชมก็อย่าว่าผมเลย ผมชอบเล่น เผื่อลองเล่นดู หนุกดี เดี๋ยวผมจะโชว์เทคนิคการขึ้นให้ดูครับ นี่ครับเทคนิคการขึ้น เราต้องขึ้นไปหาที่สูงๆหน่อย เนี่ยสูงแล้วครับ เดี๋ยวแล้วครับสูงแล้ว ฟ้าบนั่น เก่งดีเก่ง นี่ละผมชอบมาบนเนี้ย เฮ้ย แล้วผมก็ชอบตายครับ ปุ้งเด้งดึงสะบึงแบง เด้งดึงปุ้งปุ้ง โอ้โหดึงสะบึงแบงเลย เฮ้ย สู่ความเวิ้งว้าง โอ้โหครึ่งหลอด มองไปข้างล่าง ไม่มีอะไรอย่าเพิ่งกระโดดครับ เราต้องหาที่ที่ปลอดภัย เพื่อที่จะกระโดด นะครับกระโดดเลย เยื่อ สู่ความเวิ้งว้างปุ้มลงหญ้าไม่ตายครับ เก่งงั้นก็จบ part แค่นี้ขี้เกียจทำต่อ โอ้ออกมาก่อน งั้นบ๊ายบายครับติดตามชม part หน้ากันได้ Bye see you again.